บัณฑิตวรรคที่หก บุคคลพึงเห็นผู้มีปัญญาใด ซึ่งเป็นผู้กล่าวนิคหะคือชี้โทษ ว่าเป็นเหมือนผู้บอกขุมทรัพย์ให้ พึงคบผู้มีปัญญาเช่นนั้น ซึ่งเป็นบัณฑิต เพราะว่า เมื่อคบท่านผู้เช่นนั้น มีแต่คุณอย่างประเสริฐไม่มีโทษที่เป็นบาป ผู้ใดพึงกล่าว พึงสั่งสอนและพึงห้าม จากธรรมของอสัตตบุรุษ ผู้นั้นแล ย่อมเป็นที่รักของสัตตบุรุษทั้งหลาย ไม่เป็นที่รักของพวกอสัตตบุรุษ บุคคลไม่ควรคบบาปมิตร ไม่ควรคบบุรุษต่ำช้า ควรคบกัลยาณมิตร ควรคบบุรุษสูงสุด บุคคลผู้เอิบอิ่มในธรรม มีใจผ่องใส ย่อมอยู่เป็นสุข บัณฑิตย่อมยินดีในธรรมที่พระอริยเจ้าประกาศแล้วทุกเมื่อ อันคนไขน้ำทั้งหลายย่อมไขน้ำ ช่างศรทั้งหลายย่อมดัดศร ช่างถากทั้งหลายย่อมถากไม้ บัณฑิตทั้งหลายย่อมฝึกตน ภูเขาศิลาล้วนเป็นแท่งเดียว ย่อมไม่สะเทือนด้วยลมฉันใด บัณฑิตทั้งหลาย ย่อมไม่เอ็นเอียงเพราะนินทาและสรรเสริญฉันนั้น บัณฑิตทั้งหลายฟังธรรมแล้วย่อมผ่องใส เหมือนห้วงน้ำลึกใสแจ๋วไม่ขุ่นมัว ฉะนั้น สัตตบุรุษทั้งหลายย่อมเว้นในธรรมทั้งปวงแล สัตตบุรุษทั้งหลายย่อมไม่บ่นเพ้อเพราะความปรารถนากาม บัณฑิตทั้งหลายอันสุขหรือทุกข์ถูกต้องแล้ว ย่อมไม่แสดงอาการขึ้นลง บัณฑิตย่อมไม่ทำบาปเพราะเหตุแห่งตน ย่อมไม่ทำบาปเพราะเหตุแห่งบุคคลอื่น บัณฑิตไม่พึงปรารถนาบุตร ไม่พึงปรารถนาทรัพย์ ไม่พึงปรารถนาแว่นแคว้น และไม่พึงปรารถนาความสำเร็จเพื่อตนโดยไม่ชอบธรรม บัณฑิตนั้นพึงเป็นผู้มีศีล มีปัญญา ตั้งอยู่ในธรรม บรรดามนุษย์ ผู้ถึงฝั่งมีจำนวนน้อย ฝ่ายประชานอกนี้เลาะไปตามตลิ่งอย่างเดียว ก็ชนเหล่าใดแล ประพฤติสมควรแก่ธรรม ในธรรมที่เรากล่าวชอบแล้ว ชนเหล่านั้นล่วงบ่วงมารที่ข้ามได้แสนยากแล้วจักถึงฝั่ง บัณฑิตละธรรมดำแล้ว ออกจากอาลัย อาศัยธรรมอันหาอาลัยมิได้แล้ว ควรเจริญธรรมขาว ละกามทั้งหลายแล้ว หมดความกังวล พึงปรารถนาความยินดียิ่งในวิเวกอันเป็นที่ซึ่งประชายินดีได้ยาก บัณฑิตควรทำตนให้ผ่องแผ้ว จากเครื่องสมองแห่งจิต ชนเหล่าใดอบรมจิตดีแล้วโดยชอบ ในองค์ธรรมเป็นเครื่องตรัสรู้ และชนเหล่าใดไม่ถือมั่น ยินดีในการละเลิกความถือมั่น ชนเหล่านั้นชนเหล่านั้นเป็นพระขีณาสพรุ่งเรืองดับสนิทแล้วในโลก